นาตาลีฟุกยกครอบครัวทำบุญให้ลูกคนที่สองยังไม่ทันได้ตั้งชื่อเลย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังในวงการบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นกันมากๆสำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มมากฝีมือฟุกเกริกพลและภรรยาสาวนาตาลีเจียรวนนท์ที่ในตอนนี้ลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องนาตาชาก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆและล่าสุดทางอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณแม่คนสวยนาตาลีได้ออกมาเผยข่าวเศร้าของครอบครัวที่หัวใจคนเป็นแม่แทบสลายพร้อมกับควงสามีฟุกเกริกพลและลูกสาวน้องนาตาชาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกน้อยในท้องที่เพิ่งจากไป โดยนาตาลีได้เผยโมเมนต์ดังกล่าวพร้อมกับแคปชั่นสุดเศร้า พวกเรามาทำบุญส่งหนูกลับไปสู่สวรรค์นะคะ หนูคงดีงามเกินไปเกินกว่าที่จะได้อยู่บนโลกใบนี้ พวกเราจะทำบุญให้หนูเยอะๆ หวังว่าเราจะได้คู่ควรให้หนู กลับลงมาอยู่กับพวกเราใหม่นะคะ